แล้ววันนี้ครับเราก็มาอยู่กันที่พัทยาจังหวัดชลบุรีครับบรรยากาศที่มันสบายๆครับแต่ผมบอกเลยว่าเทปนี้เนี่ยพิเศษมากๆเพราะเรากำลังจะเจอกับนักมวยดาวรุ่งที่กำลังมีชื่อเสียงมากๆคือโยนิสอานันต์กับ The Way of Muay Thai รอยทางเมืองไทยเส้นทางสายฮีโร่ไปกันครับ พัทยาเมืองที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางนับพันวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปพบกับนักสู้ดาวรุ่งที่กำลังก้าวเดินทางตามรอยความสำเร็จของพี่ชายที่กำลังสร้างตำนานของตัวเองเช่นกันและวันนี้ครับ The Way of Muay Thai เราจะได้ไปพบกับนักชกสายเลือดใหม่ที่แม้ว่าจะอายุยังน้อยแต่ก็ไม่ธรรมดาครับยูนิสอานานครับ เอาละตามที่ผมบอกครับว่าเดี๋ยววันนี้ ผมพาไปเจอ ซุปตาในอนาคตแล้วกันเพราะตอนนี้เป็นกึ่งซุปตานะฮะวันนี้น้องชายของนาบิลทุกคนอาจจะรู้จักแค่นาบิลเดี๋ยวมาเจอโยนิสดีกว่านี่กำลังซ้อมอยู่มาพอแล้วมั้ง มาโยนิสมา
เหนื่อย
<laughs> อะไรมันจะหอบอะไรมันจะเหนื่อยอะไรจริงๆวันนี้อันนี้คือซ้อมโชว์เพราะว่าจริงๆซ้อมเสร็จแล้วเพราะว่าวันอาทิตย์ปกติไม่ซ้อมถูกป่ะ
ใช่
ก็พี่ก็มากวนนั่นแหละ
ไม่เป็นไรพี่
มันได้ใช่ป่ะโอเคใช่ป่ะเดี๋ยววันนี้จะให้มานั่งพูดคุยกันแล้วก็อาจจะอยากให้แบบโยนี้เนี่ยสอนเทคนิคสักเทคนิคให้กับพี่ได้ไหม
ได้พี่
สอนอะไรดี
เตะก้านคอ
เฮ้ยได้นะเฮ้ยงั้นลุยเลยดีกว่าอยากรู้เลย แต่ว่าไหนๆก็มีน้องแล้วนี่มาเป็นไอ้นี่ให้หน่อย Bon, du coup toi c'est tu vas être le cobaye, ok? มาเดี๋ยวลองดูลูกเตะก้านคอของโยนิส
เนี่ยของผมก็ผมต้องมีแบบหลอกให้เขา
มีหลอกก่อนมีหมัดหลอกก่อน
หลับตาอย่างเงี้ยเพราะสัญชาตญาณคนเวลาต่อยอย่างเงี้ยมันก็จะหลับตา
ใช่
พอผมต่อยปั๊บผมก็ตามถึงโป้ง
เฮ้ยแต่เป็นจังหวะเดียวกัน
ใช่
เฮ้ย
พร้อมๆกัน
ลองดูอีกรอบดิ
เนี่ยผมก็ทำอย่างนี้เลย รับแย็บแย็บ พอเห็นจังหวะปั๊บก็ เนี่ย
Lève ta garde frère Lève ta garde มึนมึนจริงๆอันเนี้ยจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เตรียมมาอยู่แล้วบ้างหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่เราคิดเองไหมว่าเฮ้ยถ้าเตะก้านคอธรรมดาเนี่ยอาจจะไม่โดนอาจจะต้องมีแบบตัวเสริมตัวอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่ ต้องมีแบบหลอกอะไรเงี้ยใช่
มันมีลูกอื่นมาที่เรารู้สึกว่ามันเป็นลูกหลอกได้ที่แบบจะสามารถเตะก้านคอได้
มีแบบเนี่ยครับ เตะขาด้วยครับเตะขา
อ่า
เตะขาแล้วทำอะไรเตะ
โอ้ เฮ้ยทุกคนอันเนี้ยที่บอกนะว่า ผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะเคยเห็นละอาวุธนี้อาวุธนู้นอาวุธนั้นแต่ว่าอย่างของโยนี้เนี่ยมันคือการผสมเพื่อให้มันใช้ได้ ลืมแนะนำครับอันเนี้ยก็คือลูกเจ้าของค่ายนะฮะที่มายืนเป็นแบบว่า มายืนเป็นแบบหรือว่าเป็นกระสอบให้เขานะ
สวัสดีครับผมชื่ออิซ่าซาตู เรา13เราเป็นฝรั่งเศส แล้วก็พ่อเป็นมิจิซาโตะอันนี้เป็นเพื่อนเรา
ไอ้นี่เหรอ ไอ้นี่ไม่ได้พี่เป็นพี่ <laughs> ยูนี่ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะ
18แล้วพี่
18ต่อยมวยมาตั้งแต่กี่ขวบ
ต่อยมาตั้งแต่7 ขวบมั้ง
เฮ้ยนานมากแล้วนะ
ใช่พี่
ตอนนี้เรียกว่าเป็นแบบเป็นจังหวะที่ในฐานะการเป็นนักมวยแล้วกันที่มันกำลังเป็นแบบช่วงขึ้นของเราไหม
อันนี้ยังไม่ไอ้นี่เท่าไหร่ครับ
ยังไม่ขึ้นเหรอ
ใช่ต้องขึ้นมากกว่านี้ครับ
อ๋อต้องขึ้นมากกว่านี้อันนี้เป็นแบบจุดเริ่มต้น
ใช่ครับ
ย้อนกลับไปนั้นตอนที่เราเริ่มเนี่ยจริงๆใครเริ่มก่อนเป็นตัวโยนิสเริ่มก่อนหรือว่าเป็นนาบิลเริ่มก่อน
เริ่มพร้อมกันนะพี่
พร้อมกันเลย
ใช่ครับ
แล้วอะไรคือสิ่งที่แบบว่ามันทำให้เราอยากจะชกมวยไทยเพราะตอนแรกเนี่ยเราไม่ได้มวยไทยถูกป่ะ
ใช่ครับผมตอนแรกผมซ้อมเทควันโดกับคาราเต้มาก่อน
อืม
แล้วก็ซ้อมไปซ้อมมาก็เปลี่ยนมามวยไทยครับ
ทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
ผมอยากลองซ้อมมวยดูแล้วพอผมเริ่มซ้อมมวยไปเรื่อยๆพอเริ่มซ้อมไปซ้อมมาผมชอบผมเริ่มรู้สึกว่าชอบมวยมากกว่า
อะไรคือสิ่งที่เราไม่ชอบอ่ะ
พอได้ไปต่อยครับมันสนุกดีครับไปต่อยไฟต์แรกไปต่อยในบาร์
ครับ
พอได้ต่อยมันก็ได้ตังค์เยอะได้อะไรด้วยก็
อืม
ชอบครับก็เลยบอกพ่อว่า ขอเลิกทั้งสองเทควันโดกับคาราเต้ขอมาโฟกัสเรื่องมวยดีกว่า
อืม ด้วยทักษะเนี่ยมันก็มีความต่างกันเนาะแต่มันมีบางอย่างที่มันสามารถเอาไปใช้ด้วยกันได้ไหม
มีครับส่วนเทควันโดก็มีแบบพวกสเต็ปอะไรเงี้ยครับ
อืม
จระเข้ฟาดหางอะไรอย่างเงี้ยก็มีครับแล้วก็คาราเต้ก็ช่วย เรื่องความแข็งแกร่งครับ
มันบอกได้ไหมว่ามันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราอะฝึกมวยไทยแล้วเก่งเร็วกว่าคนที่นับหนึ่งที่แบบยังไม่เคยเล่นอะไรเลย
ใช่ช่วยครับเพราะ
ใช่ไหม
มาพอผมเริ่มซ้อมมวยใช่ไหมครับผมก็ไปเตะเป้าเทรนเนอร์ก็เรียกผมไปเตะเป้าผมก็เตะเป็นอะไรเป็นครับเขาก็พูดอยู่พวกเทรนเนอร์เขาก็พูดว่าทำไมเตะเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มันเป็นจุดที่ทำให้เรามีกำลังใจป่ะหมายถึงว่าพอเริ่มซ้อมปุ๊บเหมือนมีคนชมทันทีว่าเฮ้ยแป๊บเดียวเก่งนี่หว่า
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันมีผลไหมที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความสนุกเพราะว่าเราไม่ต้องเหนื่อยคนเดียวมันเหมือนมีพี่อยู่ตลอดเวลาที่ทำพร้อมกันไหมหรือไม่เกี่ยว
เกี่ยวครับซ้อมกับพี่ก็เหมือนแบบมีเพื่อนซ้อมด้วยครับ ไปไหนไปวิ่งอะไรก็ไปด้วยกันซ้อมด้วยกันตลอดครับสนุกครับถ้ามีพี่ชายไม่เหงาครับ
โอเคทีนี้พี่อยากรู้ว่ามุมสบายๆคือจริงๆอาโยนี้เนี่ยก็เป็นลูกครึ่งฝรั่งเศสแต่ว่าเป็นคนพัทยาถูกปะ
ใช่ครับ
อยากรู้ว่าพัทยาเนี่ยอะไรมันน่าเที่ยวบ้างอย่างวันหยุดวันพักผ่อนเนี่ยโยนี้เนี่ยชอบไปไหนชอบไปเที่ยวไหนไหม
ไปแบบพวก แถวประตำหนักนะครับสกายแกลเลอรี่อะไรอย่างงี้ร้านอาหารชิวๆครับนั่งชิวๆแล้วไปแบบ
อือฮึ อือฮึ
นั่งหาดอะไรอย่างงี้บางครั้งก็ไปเซ็นทรัลไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆพัทยาเนี่ยก็เป็นเมืองที่มันมีครบทุกอย่างเลยนะ แล้วเป็นเมืองที่นักมวยเนี่ยเยอะมากจริงไหม
ใช่ครับ
คือ 3-4 โมงเนี่ยจะเห็นว่านักมวยเนี่ยวิ่งเต็มเลยจริงๆเพราะว่าเรามองว่ามันเป็น
ค่ายมวยเยอะ ใช่
hub center ของมวยไทยในประเทศไทยไหมมันเป็นอีกหนึ่งที่ที่แบบเฮ้ยถ้าเป็นนักมวยต่างชาติเนี่ยต้องมาพัทยา
ใช่ครับก็มีแบบค่ายมวยมีหลายค่ายเลยครับที่นี่
ทีนี้แน่นอนว่า พอเราเป็นพี่น้องอะ เส้นทางการเดินเนี่ยมันมักจะมีการเปรียบเทียบจากคนภายนอกภายในบ้านเนี่ยมันเป็นยังไงมันมีการเปรียบเทียบไหมว่าเฮ้ยกูเก่งกว่าเฮ้ยกูอันนี้หรือไม่มีเลย
ไม่มีครับไม่มีครับ
ใช่ไหม
ไม่มีเลยครับ
ด้วยความที่เราทำอาชีพเดียวกันมันเป็นยังไงมันเป็นการช่วยกันต่างหากไหมเป็นการช่วยเสริมช่วยสอนหรือมันเป็นแบบไหน
ช่วย ใช่เวลาผมมีแบบไฟต์ต่อยอะไรอย่างเงี้ยพี่ผมก็จะดูเทปคู่ต่อสู้ของผม แล้วก็บอกว่าผมต้องทำอะไรอย่างงี้ต้องทำอย่างนี้ช่วยผมติวผมก่อนที่จะขึ้นชกอะครับ
ในขณะเดียวกันตัวโยนิสเองก็เป็นแบบนั้นไหมเราเป็นครูให้พี่เหมือนกันไหม
ก็มีครับผมก็พูดแล้วแต่ เดี๋ยวนี้ผมไม่จำเป็นต้องพูดแล้วพี่เพราะว่าพี่ผมตอนนี้ก็
เขาเก่ง
เก่งแล้วไม่ต้องพูดอะไรแล้วครับ
<laughs> เออ
มีแต่พี่ผมสอนผมตอนนี้ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่อยากรู้ว่าเป้าหมายโยนิสอะคือแบบไหน
สิ่งที่ผมอยากได้คือเป็นแชมป์แล้วก็มีแบบเข็มขัดถ่ายรูปคู่กับพี่ชายผมครับ
จริงเหรอ
ใช่เป็นแชมป์คู่กันครับ
อัน นี้คือภาพที่เราจินตนาการว่าเนี่ยความสำเร็จคือการที่ผมจะมีเข็มขัดและมีพี่ที่มีเข็มขัดเหมือนกันคือภาพนี้เหรอ
ใช่ ใช่
แม้ว่าจะเป็นเรือลำเล็กหรือว่าลำใหญ่ทุกการเดินทางก็มีความหมายและสำหรับยูนิสการเดินทางของเขาก็เพิ่งเริ่มต้นครับ อุปสรรคที่น้องโยนิสเนี่ยเจอบ่อยที่สุดคืออะไร
เห็น พี่ชายผมเป็นแชมป์โลกแล้วก็แบบคิดว่าผมจะเก่งเหมือนพี่ชายอย่างเงี้ย
คือความกดดันที่คนต้องคาดหวังว่าเราจะต้องเก่งเหมือนพี่
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
มันสร้างความกดดันยังไงบ้าง
ก็เขาคนก็คิดว่าผมเก่งเหมือนพี่แล้วพอผมแบบสมมุติไฟท์นั้นผมพลาดอย่างเงี้ยเขาจะด่าผมครับเขาก็บอกว่าไม่เห็นเก่งเหมือนพี่ชายเลยอะไรแบบเนี้ย
มันสร้างผลต่อความรู้สึกยังไง
เศร้านิดหน่อยครับ
การเป็นนักกีฬามันเหนื่อยมากพี่ก็รู้ว่ามันมีทั้งโหแม่งบางโมเมนต์ที่มันเสียใจมันทุกอย่างอะครอบครัวมันสำคัญแค่ไหน
ก็ครอบครัวเวลาผมแพ้อะไรก็ คอยปลอบใจผมเสมอครับ ก็ช่วยผลักดันไม่ซ้ำเติมผม
ลึกๆในใจเรารู้สึกว่ามันเป็นความโชคดีหรือความโชคร้าย
โชคดีครับ
เพราะอะไร
ที่มีพี่ชายเก่งขนาดนี้ครับแล้วมันเป็นแรงผลักดันให้ผมที่อยากไปยืนข้างพี่ชายผมครับ
ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ครับ
จริงๆจะบอกว่าการเปรียบเทียบเนี่ยมันคงไม่มีวันหยุดไม่มีวันเลิก
ใช่
จนวันที่ทั้งคู่เลิกแล้วก็จะยังมีคนเปรียบเทียบอยู่ดีว่าคนไหนเก่งกว่าสิ่งนี้มันจะไม่มีวันหายไปแต่ว่า ในเส้นทางของโยนิสเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวกันกับว่าพี่ชายเป็นแบบไหนเพราะว่าเส้นทางของเราก็คือเส้นทางของเรา
ใช่
มวยไทยเนี่ยให้อะไรกับชีวิตน้องบ้างสมมติว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยมวยไทยหายไปเนี่ยไม่มีคำว่ามวยไทยลบออกเลยชีวิตเราจะเป็นยังไง
ไม่รู้เลยครับพี่ไม่รู้จะทำไงเลย
ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะลงทุนมาขนาดนี้แล้วมาขนาดนี้แล้วกับมวยไทยก็ ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว
คือทุกอย่างของชีวิต
ใช่มวยไทยคือทุกอย่างของผมแล้วตอนนี้
ยูนิส อานานคือนักสู้ที่กำลังสร้างเส้นทางของตัวเองแม้ว่าจะต้องเผชิญกับความกดดันของการมีพี่ชายที่ประสบความสำเร็จแต่เขาเองก็กำลังพิสูจน์ให้โลกรู้ว่าหัวใจของเขาก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ใครครับและพบกันใหม่ในตอนต่อไปกับ The Way of Muay Thai รอยทางเมืองไทยเส้นทางสายฮีโร่สวัสดีครับ